ไม่ว่าเมื่อไรวันเวลาก็ยังคงหมุนไปไม่ว่าเมื่อไรทุกๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนผันไปและชีวิต ก็เปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่ใจของฉันจะมั่นคงและคงเดิมอย่างนั้นอ้อมกอดของฉันจะประคองเธอในทุกๆวันแต่ตัวฉัน จะไม่ยอมเปลี่ยนไป และตอนนี้ ที่เธอต้องทุกข์ใจ มันไม่ต่างอะไร กับความรู้สึกของฉัน